เดี๋ยวก่อนนะ มันยังไงนะ เดี๋ยว ฉันว่าฉันน่าจะต้อง เช็คไลท์แล้วมั้ง เดี๋ยวก่อนนะ
ใคร
นะ
น้องไหน
เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ นี่ไงขึ้นแล้ว โอเค ขึ้นแล้ว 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 แต่ว่าหาพื้นหลังไม่ได้ นะ ฉันต้องเอาพื้นหลังตรงไหนวะ ฉันต้องเอาพื้นหลังตรงไหนวะ โอเค เรามาแค่เทสโมเดลเฉยๆเนาะ เราไม่ได้มาทำอะไร เพราะฉะนั้นก็บ๊ายบาย
อุ๊ยทำไมร้อนจัง